วันนี้เรามาที่ร้าน OverhronSound ราชพฤกษ์เห็นพี่ช่างกำลังถอดแผงประตูรถ AION Hyptec HT อยู่ นี่เขากำลังทำอะไรคะ
อ๋อกำลังติดตั้งแผ่น damp ที่แผงประตูครับ เพื่อลดเสียงรบกวนจากภายนอก และช่วยให้ลำโพงทำงานเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
แผ่น damp มันช่วยเรื่องเสียงได้มากแค่ไหนคะ
ช่วยเยอะเลยครับ ลดทั้งเสียงลม เสียงถนน แล้วแรงสั่นสะเทือน พอห้องโดยสารเงียบขึ้น เสียงเพลงก็ชัด รายละเอียดครบ เบสแน่นขึ้นทันที
ขั้นตอนการติดตั้งทำยังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นต้องถอดแผงประตูออกอย่างระมัดระวัง ทำความสะอาดพื้นผิวให้เรียบ จากนั้นรีดเข้ารูปกับบอดี้รถโดยใช้เทคนิคพิเศษครับ เพื่อป้องกันการสั่นและไม่ให้อากาศเล็ดลอด
ฟังดูละเอียดและต้องใช้ความชำนาญนะคะ
ใช่ครับ ที่นี่ใช้แผ่น damp คุณภาพสูง ทนความร้อนเหมาะกับอากาศบ้านเรา และทีมงานมีประสบการณ์มีความชำนาญ รับรองติดตั้งได้มาตรฐานแน่นอน ครอบคลุมพื้นที่ของแผงประตูและโครงสร้างทำให้แข็งแรง
ถ้าอยากอัปเกรดเครื่องเสียง จำเป็นต้องติดแผ่น damp ทุกคันหรือเปล่าคะ
ไม่จำเป็นทุกคันครับ แต่ถ้าอยากได้เสียงคมชัด ห้องโดยสารเงียบขึ้น โดยเฉพาะคนที่ชอบฟังเพลงหรือขับทางไกล ถือว่าคุ้มค่ามาก
สรุปว่าติดแผ่น damp แล้วได้ทั้งความเงียบและคุณภาพเสียงดีขึ้นจริง
ถูกต้องครับ และร้าน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ก็มีบริการครบ ทั้งเครื่องเสียง damp และทีมงานมืออาชีพ
ๆ ขอบคุณมากค่ะ ใครสนใจก็ลองแวะมาที่นี่นะคะ จะได้สัมผัสความแตกต่างด้วยตัวเอง
ยินดีครับ มาลองและจะรู้ว่าการ damp ประตูเปลี่ยนบรรยากาศการฟังเพลงในรถได้ขนาดไหน